ไม่มีคนเลย แต่เข้าใจแหละเดี๋ยวตอนกลางวันแดดแรงเนาะ กำลังไปกินไอติมกันค่ะ เออ เย้เปิดไอติมเปิดไอติมเปิดแล้วนะไอติมเปิด เย้ก่อน เย้ไอติม มี ไปช็อกโกแลตไหม Hi Vanilla one and two chocolate.
One vanilla chocolate.
Yeah.
อ่า
Yeah.
ลองกินก่อน
Thank you ขอบคุณค่ะมามีช็อกโกแลต
เย้
Thank you อันนั้นนะคะของอันนะขอบคุณก่อน
Thank you.
ขอบคุณค่ะ แล้วละลายเหรอ
มันไม่จบ
ของไอ้ของเราอยู่นี่ของมามี ของมามีของอันนะ ของอันนะ ของมามี ของอันนะอยู่นี่
ฮึ
มาบ้าง
อ่าพี่มัน
มาเฮ้บ้างเฮ้
ฮึ
ฮึ ฮึอะไรฮึ มีอะไรอ่ะ ไม่กินแล้วไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
อ่า นู่นเอามิเก
โอ้ <laughs> ดุมามิ้งเฉยเลย
อืม
เช้านี้เรานั่งโต๊ะชั้นเด็กสี่นะคะ เรามาใกล้ๆเวลา ปิดพอดีเลยแต่ว่าก็ยังทันนะคะ
เพราะอะไรครับ
ใช่อะไรนะคะ
เพราะอะไรครับถึงมาใกล้เวลาปิด
ก็เพราะเราลืมปรับเวลานะคะ เพราะว่าเมื่อวานน่ะเรือล่องมาจากภูเก็ตนะคะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยววันนี้กำลังล่องกลับสิงคโปร์ซึ่งวันนี้เขาให้ปรับเป็นเวลาขึ้นอีก1 ชั่วโมงนะคะใช่ใช่นะเยอะ
ครับ
ดังนั้นอย่าลืมปรับเวลานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสาย
เราตื่นมา8 โมง
ตอนแรกตื่น8 โมงเออ แล้วคราวนี้กลายเป็นว่าจริงๆมันคือ9 โมง แล้วเราคิดว่าเออ8 โมงยังทัน8 โมงครึ่งก็ทันอยู่เราแล้วเหลือๆสรุปอ้าว ไม่ทันเกือบจะไม่ทันแล้วเด้อ เราสั่งอาหารเช้าไปหลายอย่างเลยนะคะ อาหารเช้าก็จะมีเหมือนเดิมทุกวันที่ Main Dining นะคะ เมนูก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เพิ่มเติมก็คือบริกรก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรมา บ้าง
I'm just your omelette. Everything is here. Mushroom and bacon. Purple,
โอ้ร้อน อันนี้ของมามีนะคะ omelette your way
Express breakfast here.
Express ว้า ว
I'm just joking, Nanay.
ว้าว look yummy
<laughs> It's the fruits, yes.
นะ ผลไม้ อันนี้หมีสั่งเป็น omelette your way เหมือนเดิมนะคะมันมีชอบกินตัวเนี้ยเขาใส่ทุกอย่างแล้วมันอร่อยดี เป็นไข่ที่ใส่เบคอนแซลมอน
This is for Nana.
ว้าว
Pancake, pancake. Yes, banana.
ว้าว
Banana. <laughs> For Nana.
Banana.
ว้าว banana
Banana for Nana.
Banana banana
Eh?
<laughs>
น่าเป็น
Oh, this is the special, Mama. This is one of my favorite.
ชูเบเนดิก
Where is your Mickey Mouse? Where's your Mickey Mouse, Nana? Here. You want to see the daddy mouse? That's the baby mouse. You want to see the daddy mouse?
เดี๋ยวไป แต่ดีไหมสิไหม
Yeah? I show you the daddy mouse.
โอ้มันต้องใหญ่มากแน่
Here, here.
เลย
Here, Nana. Daddy mouse here, daddy mouse here, daddy mouse.
ฮัลโหล
<laughs> Look, oh. <laughs>
เป็น daddy เมา
That's daddy mouse, daddy.
น่ารักมาก มาทำงี้
<laughs> See? Daddy mouse, Mickey Mouse.
<laughs> Thank you
เอาไหมเอาไหมอยากเล่นไหมเอ๊ะ
เราอยู่ที่คาเฟ่270 นะ คะ วันนี้เขามี
I can see some of you all shaking your legs right now.
Royal Bingo กัน ปกติอะ Royal Bingo เขาจะอยู่ใน Music Hall แต่วันนี้กิจกรรมมันน่าจะเยอะ
<laughs>
เขาก็เลย
Next number, eyes on the screen.
move มาที่ 270 Royal Bingo
075. 075. For the latecomers, we're no longer selling bingo cards.
แต่ว่ากิจกรรมเนี้ย ต้องจ่ายตังค์นะคะซื้อคูปอง
We already
ซื้อ ตั๋ว เล่นแล้วก็ชิงรางวัล
started the game. We have another game later at 1:45.
รางวัลไม่รู้ว่าเป็นเงินสดหรือว่าจะเป็นของรางวัล
Come back here for the final session of bingo.
มาดูกัน ว้าว
1:45. Okay, come back early. Next number, B2. B2. B11. B11.
อยากดูตอนที่มันอีบิงโกแล้วเฮ
Show me the money. Wow, we got a lot of show me the money. I think we got a lot of people sharing. Okay. All right, let's see if it's a good claim of bingo. All right, together too. In 3, 2, 1, bingo right here. Jiggle it. Shake, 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 shake. <laughs> It's like a wiper. <laughs> Okay, let's see who else has a good claim of bingo. We're going to give you more time to check your card.
เพิ่งกินข้าวเสร็จ เพิ่งกินของกินเล่นเสร็จก็ถึงอาหาร ถึงเวลาของอาหารกลางวันแล้วนะ เราอยู่ที่ Main Dining เหมือนเดิมนะคะ เราบังเอิญได้โต๊ะเดิมด้วย โต๊ะที่เรามานั่งวันแรกเลยนะ ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องกินเนาะ เพราะว่าอาหารมันไม่เหมือนเดิม Thank you
เขาเปิดหน้าเราให้เราเป็นภาษาจีนนะฮะ
อาหารวันนี้ น่าจะสั่งเนี่ยซุป roast tomato soup แล้วก็ mozzarella stick ก็น่ากินเนาะ
มีคอมเมนต์บอกว่าอยากดูเมนูอาหารที่เราสั่งที่ main dining room นะคะ ได้เลยเราเอามารวบรวมให้ดูกันค่ะ จะไม่ได้เรียงให้ดูนะคะว่าเป็นอาหารมื้อไหน อาหารที่เราได้กินทั้งหมดไม่เสียเงินเพิ่มสักบาทนะคะ เพราะว่าเราได้จ่ายรวมกับค่าห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า all inclusive นอกเสียจากว่าเราจะสั่งเมนูพิเศษเช่นพวก lobster หรือร้านพิเศษที่ไม่ได้รวมอยู่ในรายการฟรี เช่นร้านอาหารญี่ปุ่นอิซูมิ ร้าน hot pot ร้านของร้านเชฟเจมี่โอลิเวอร์ ร้านพิเศษทั้งหลายเป็นร้านที่ต้องจองและเสียเงินเข้าไปทาน แต่ส่วนตัวอาหารบนเรือก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วค่ะ บ้านเราก็เลยไม่ได้เลือกซื้อแพ็กเกจอาหารพิเศษใดๆเลย ในทริปนี้เราจ่ายเฉลี่ยคนละ 16,500 บาท เด็กต่ำกว่า 12 ขวบฟรีนะคะ ดังนั้นนานะไม่ต้องจ่ายเงินค่ะ เฉลี่ยแล้วเราจะกินอาหารบนเรือ 12 มื้อ ยังไม่รวมขนมของว่างหรือมื้ออื่นๆ ที่เราอยากจะเข้าไปกินเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าหากว่าเราตีค่าห้องเป็นคนละ 1,500 บาทต่อคืน 4 คืนอยู่ที่ 6,000 บาทต่อคน ส่วนที่เหลือ 10,000 บาทเป็นค่าอาหาร กินอาหารบนเรือ 12 มื้อ เฉลี่ยแล้วเราจะกินข้าวมื้อละ 800 บาทค่ะ ยังไม่รวมกิจกรรมต่างๆ ที่สามารถเล่นได้บนเรือ เช่น รถบัมป์ FlowRider ปีนผา หรือว่าดูหนัง ลานกีฬาต่างๆ เช่น บาส ฟุตบอล ปิงปอง แถมตอนกลางคืนก็มีโชว์พิเศษให้ดูทุกคืนอีกต่างหากค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ จริงๆ จะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่จองที่เว็บไซต์ของ Royal Caribbean ค่ะ แพทจองทริปนี้โดยตรงผ่านเว็บไซต์ ชื่อว่า royalcaribbean.com บางช่วงห้องถูก บางช่วงห้องแพง ราคาแตกต่างกันไปค่ะ บนเรือจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ห้องราคาต่ำสุดที่ไม่มีหน้าต่าง จนถึงห้องสวีทที่สามารถอยู่กันได้เป็น 10 คน อย่างที่บอกนะคะ ราคาห้องแต่ละวันน่ะไม่เหมือนกัน แนะนำว่าถ้าเกิดเจอห้องที่ราคาถูกใจแล้วก็ทำการจองเลยก็ได้ค่ะ คลิปหน้าจะพาไปดูกิจกรรมต่างๆบนเรือนะคะ ทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงิน และทำคลิปสอนวิธีการจองผ่านเว็บไซต์ royalcaribbean.com ให้ด้วยค่ะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามมาได้นะคะ
โอ
ถ้าเกิด
้ย อ๋อแดดแรงเชียวตอนนี้ ว้าว Let's count into three, 3, 2, 1, go! Here we go! เรายังไม่ได้ลองกิน Bionic Bar เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรคนอื่นเขากินแทนเราแล้ว มีคนรีวิวเยอะแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ 270 นะคะ เป็นปาร์ตี้สุดท้ายนะคะ ของค่ำคืนนี้นะคะ เป็นเรียกว่า virtual fireworks นะคะ เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนไปกันเยอะๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเป็น farewell แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 20 แล้ว นานายังตื่นอยู่เพราะว่าเมื่อตอนหัวค่ำนอนไปแป๊บหนึ่ง ว้าย
พบคุณหน้าไป
ว้ายคุณ
มองไม่เห็นทาง
มาดู มาดู นะ
มองไม่เห็นทาง
ป๊าปี้ไปไหน
พี่มองไม่เห็น
ป๊าปี้ไปไหน
พี่มองไม่เห็น
หนึ่งสองเย้เจอแล้ว
หนึ่งสองสาม
เบรกแตกเบรกแตก
ต่อ โอ้โห
เดี๋ยวกัดลิ้นตัวเองลูกเอ้ย ตอนนี้อยู่ที่ 220 นะคะ เตรียมเขาดาวรอเข้ากิจกรรมตัว Virtual Fireworks นะนี่เขาก็ปรับเป็นผับนะ เป็นปาร์ตี้ว่างั้นแหละ
5, 4, 3, 2, 1. Not yet. We're gonna count again, okay? 2, 1. Let's jump together! Jump, jump, jump! And ready for jump? Let's make one more time. Take a double. Hey, face your right.
สนุกไหม กลับห้องนอนกันเนาะ <laughs> อยากทำอะไรคะ อยากไปไหน จะไปไหนอะไปนู้นเหรอ
อ่า
สนุกมากเลย Virtual Fireworks นะคะ ก็เป็นเขาเปิดผับแหละ แล้วเขาก็มีคนนำเต้นนะแล้วทุกคนก็เต้นหมดเลยทั้งฮอลล์เจ๋งมาก energy ดีมากคือ ต่อให้เขาไม่บิวอะเออทุกคนก็คือพร้อมใจกันเต้นน่ะเนาะโคตรเจ๋งเลยอะแล้วแบบมีคุณป้าที่เป็นคนจีนคนสิงคโปร์อะแกลงไปเต้นเลย แล้วก็ทุกก็ส่วนทุกคนลงเต้นทุกคนก็เต้นเต้นกันก่อนปาร์ตี้เริ่มอีกอะ <laughs> โคตรสนุกอะแต่นะง่วงแล้วนะเนาะแล้วขึ้นไปนอนกันเนาะเนาะไม่นอน แล้วทำอะไรพรุ่งนี้เราต้องตื่น6 โมงเช้านะคะ เพื่อที่จะลงมากินข้าวเช้า แล้วก็เราจะ check out ตอน7โมงครึ่งนะคะ พรุ่งนี้เขานัดเราแล้วว่าเราต้องไป check out ที่ Dock 5 ชั้น 5 ที่ Royal Theatre นะคะ check out ภายในเวลา7โมงครึ่งเนาะพรุ่งนี้เราจะ bye bye เรือสำราญกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสิงคโปร์กัน คืนนี้ good night ก่อนลูกไป good night จุ๊บก่อน จุ๊บ
จุ๊บไปจุ๊บไป
โอ้ <laughs> หมดแล้ว ไม่เป็นไร คืนนี้ good night กันนะพ่อเนาะ bye bye
พี่เดิน
มาปีมองกล้องอันนี้มองกล้องหนึ่งสอง
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
bye bye
1 2 3 4 5โอเค 1 2 3 4 5ก็เสร็จละหนึ่ง
ย่อ
เก่งมากค่ะเดี๋ยวไปกุ๊กกุ๊กกัน
กุ๊กกุ๊กปะกุ๊กกุ๊กปะ
กุ๊กกุ๊กตา
Good morning เช้าวันที่ 5 นะคะ วันสุดท้ายของเราที่อยู่ที่เรือ เราได้ tag number 21 นะคะ เวลาที่เราออกคือ 7:40 นะคะ เราต้องไปถึงที่ Royal Theatre ชั้น 5 deck 5 นะคะ Good morning เช้าวันนี้แบบจริงจังนะคะ เราอยู่ที่ Main Dining และนานะก็ยังไม่ตื่น ตอนนี้เป็นเวลา 6:50 แล้ว ก็เดี๋ยวเราต้องทำการ departure ออกตอน 7:40 นะคะ ก็ต้องกินทุกอย่างให้เสร็จก่อน 7:40 แล้วก็ move ออกจากเรือกัน
อือหือ
ชั้นนี้สั่งอาหารเยอะนะคะ คือหลากหลายเมนู แต่ว่าเราแจ้งเขาว่าเราขอเป็น portion เล็กจากแบบ2 slice เนี้ยก็เหลือแค่ slice เดียวพอ หรือว่าบางอันน่ะเขาเสิร์ฟมาให้2ชิ้น แล้วก็เอาพับเป็นชิ้นเดียว Thank you. นิดนึงกินข้าวเสร็จแล้วมุ่งหน้าไปที่ Royal Theatre เพื่อไปถึงจุดรวมพลนะคะ เพราะว่าเราต้องออกตามจุดรวมพล ตื่นแล้วเหรอคะ นอนต่อไหมคะ <laughs> หลับแล้ว Morning baby Morning ไหมคะ Morning นะ น่ารักจัง เดี๋ยวมีเอานมให้นะ โอเค รอแป๊บนึงนะคะ นมอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราไปกินนมตรงนู้นนะคะ สรุปว่าเดินมาตรงนี้แล้วก็เสียเที่ยวเพราะเขาบอกว่าให้ไปที่เช็คเอาท์ได้เลย ใช่ไหมแบบนี้
งงเหมือนกันก็บอกว่า on number ถ้าเกิด ready แล้วไปได้เลย
<laughs> อันนั้นหัวยุ่งอ่ะ ก็เราก็กลายเป็นว่าเราเดินกลับมาที่เดิมที่เมื่อกี้เรามา
จุดเดิมได้เลย
ก็ไม่เป็นไรเนาะ เย้ๆคนเก่งของมามิตื่นแล้ว ออกมาแล้วนะคะ ง่ายมากเลยใช้แค่วิธีการสแกน <laughs> สแกนการ์ดออกมาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ Immigration กัน คนน้อยมากเพราะว่าเรามากันเช้าตรู่นะ อันนี้ใช่ลูก ค่ะ บ๊ายบายเรือก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายไว้มาใหม่นะ จะไปเรืออ๋อนี่ไง ของที่เขาโหลดมาให้พวกเรา เราผ่าน immigration มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้อง ไปรับกระเป๋าที่ tag ของเรานะคะ เราเป็น tag เบอร์ 21 นะคะ ก็สิ่งที่ต้องทำก็คือก็แค่หากระเป๋าของเรา นี่กระเป๋าของเราเอง2ใบนี้